กราบสำบายดีเนาะ กราบสำบายดี FC ทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องป้าเม้า สำบายดีเด้อ ผู้อยู่ฝั่งไทย หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดี ภายในประเทศลาวของเฮาก็ดีเนาะ ป้าเม้าจะขอเก็บภาพบรรยากาศหลังจากที่ฮ้อน ฮ้อนมาหลายมื้อหลายเว็นเนาะ 4 มื้อดีๆ พี่น้อง ที่ฮ้อนแฮงอีหลีอะเราค่ะ ฮ้อนจนตาลาย มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะ มื้อเช้านี่ฟ้าครึ้ม เย็นพี่น้อง เย็นสบายแล้วเนาะ เม้าสิขอเก็บภาพไว้เบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม กกลำไยเฮือนป้าเม้าก็หาก็เป็นดอก สายฝนโปรยปรายพี่น้อง เย็นชุ่มฉ่ำเลยมื้อนี้ อาการของป้าเม้าก็คือสิดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนหลายป้าเม้าโลดตาบวม ตาบวมตาลาย คล้ายสิเป็นวิงเป็นเวียน ป้าเม้าชงยาหอมกินมื้อเช้านี่ <laughs> เว้าสู่พี่น้องฟังพี่น้องเอ้ย เห็นน้ำตกชายคานี่ป้าเม้าโฟกัสแน่ โฟกัสหม่องอันชายคาพี่น้อง เบิ่งแล้วมันมีความสุข มันสบายใจเนาะ มีความสุข เงียบสงบดี แล้วก็เบิ่งสายฝนหยาดลงมาจากชายคา โอ้ย ดีหลายพี่น้อง โอ้ย ป้าเม้าเทกันนี่ก็พอดีเลยพี่น้องเนาะ พอดีเลย เรื่องสร้างสาพัฒนาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง แต่ละนิดละหน่อย เก็บเล็กผสมน้อย เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ หม่องใดที่มันบ่ดี เฮากะปรับปรุง อยากเฮ็ดให้มันดีเนาะ แล้วกะมั่นคง เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสายฝน ฝนตกแล้วมื้อนี้ ป้าเม้าก็ยังบ่เฮียบฮ้อยปานใด เดี๋ยวกะหาวิธีเนาะ บ่อนเมี้ยนรถไถนาป้าเม้า ป้าเม้ายังไปส้นอยู่ฮ่มอยู่ ความพัฒนากะสิก้าวไปเรื่อยๆ แต่ละขั้นเนาะพี่น้องเนาะ กะติดตามชมว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ สิเบิ่งสายฝนข้างนอกแล้ว ป้าเม้ากะสิพาเข้าในเฮือน เข้าในเฮือน ป้าเม้าสิไปเฮ็ดหยังอยู่ในเฮือนเนาะ เข้าเบิ่งเข้าชมกันเลยนะพี่น้องเนาะ หน้าฝนมา หน้าฝนมานี่เฮือนป้าเม้าหม่องมันบ่เรียบร้อยนี่พี่น้อง มุมตัวนี้เนาะ เห็นบ่ ไม้มันสิด่างๆ เนาะพี่น้อง มันสิด่าง เพราะว่าฝนมันสิรั่วหม่องนี่นะ นี่ถ้าฝนตกดนๆ นี่มันหากะเริ่มตก ฝนตกดนๆ แล้วมันสิรั่ว บ่อนนี้แหละ บ่อนป้าเม้าคิดไว้ว่าสิแก้ไขเนาะ สิแก้ไขบ่อนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ ชายคาตัวนี้พี่น้อง แล้วก็ต้องให้เบิ่งตอนหน้าฝน <laughs> นี่พี่น้อง นี่ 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 <laughs> โอ้ย นี่ เบิ่งนำหัวนำพี่น้องเอ้ย ป้าเม้ากะ นี่ เฮือนป้าเม้ามันเป็นมุม นี่เนาะ ป้าเม้าเอาอันส้นกระเบื้องไปซ่อนไว้ <laughs> เฮือนป้าเม้ามันเป็นมุม ปกติมันต้องใส่ท่อ PVC แล้วก็ระบายลงมาใส่อันชายคาต่อไปอีกเนาะ ปาดเฮ็ดยังบ่แล้วพี่น้อง เฮ็ดยังบ่แล้ว <laughs> ป้าเม้าก็เลยพออยู่ก็อยู่ไป เดี๋ยวก็ค่อยแก้ไขไปแต่ละขั้นละตอน นี่ รั่ว แล้วก็ลงพู้นแหล้ว รั่วลงไปพื้นพู้นแหล้วพี่น้องพู้น หน้าฝนแล้วป้าเม้าก็สิเช็ดประจำ แต่ว่าเรื่องเสร็จน้ำพ้นนี่มันบ่เท่าไรดอกพี่น้อง แต่ปัญหาที่ป้าเม้าคิดนักก็คือ มันหัวมาใส่ผ้าไหมของป้าเม้าป้าเม้าย่านไหม้ดอก ป้าเม้าก็เลยคิดว่าสิแก้ไขหลังคาอันนี้นี่ เนาะมันหัวนี่ตัวนี้ กับสบายดีอีกหอบเนาะพี่น้องเนาะ สำบายดีทุกผู้ทุกคนที่เขามากดติดตามให้ป้าเม้า ผู้มาก่อนหรือมาหลังก็ขอให้มีแต่ความสุขเด้อผู้เขามาเบิ่งมาชม หรือว่ามาหับฟังป้าเม้าเว้าเนาะ ป้าเม้านอนพักผ่อน ป้าเม้าตาลายสิเป็นวิ่งเป็นเวียน โอ้ย กะขอขอบพระคุณเด้อนำคุณยายที่คอมเมนต์มาแนะนำ บอกให้กินกาแฟก่อนเขา ก็สิแม่นความคุณยายเว้าอยู่ เนาะมันก็เลยเกิดให้ ลำไส้เฮามันแปรปรวนมันก็เลยตีขึ้น สินประสาทสายหูสายตาคือว่าแหละเนาะ ป้าเม้านอนฝนตกพี่น้องหลังจาก ฝนตกแห้งแห้งตอนที่ป้าเม้านอนพักผ่อนนะ นอนก็ มันวิ่งเวียนตื่นมาแล้วก็ ส่งยาหอมกินอีกแก้วหนึ่ง แล้วก็ กินข้าว มันบ่อยากหยังเนาะ มันบ่อยากขึ้นไปใส่อาหารมันกับ มันผะอืดผะอมเว่าขออนุญาตหลายๆ และคืออยากกินอันนี้ อันนี้ยังหมักม่วงหอมหอมหลานสาวเอามาให้ น้องอันน้ำซาเพิ่นไปเที่ยวเมื่อวานนี่ เพิ่นได้หมักม่วงแล้วก็มันเผามาฝากหรือว่ามันแก้วอะไรพี่น้อง พี่น้องฝั่งไทยเขาเอิ้นมันแก้วแต่บ้านเขาเอิ้นมันเผา หมักม่วงหอมปกติกะ ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะอันนี้ผัดโบแมน ข้าวเจ้าหมักม่วง <laughs> กินนำกันเด้อ หมักม่วงหอมหอมจากพันมันยัง เนื้อกันแน่นๆ กินกับข้าวกันหน้าว่ะคือสิคัก นี่เนาะ หลังจากที่ กินข้าวแล้วป้าเม้าก็สิพาไปเบิ่งไปชม สิพาไป เพื่อนปาลี จานขีดสิไปส่งปลาพี่น้อง เพิ่นสิไปส่งปลาลูกค้า ลูกค้าสั่งปลา ครับห้วยห้วยสงสัยอยากให้แนม แนมไว้ก็บ่ได้เด้พี่น้อง มันจะเป็นวิ่งเป็นเวียนเพิ่นคือสิบ่ฮู้จักว่าป้าเม้าสิเป็นวิ่งเป็นเวียนป้าเม้าบ่ได้บอกเพิ่น ค่อยๆกินเนาะ ค่อยๆกิน แซ่บเลย พักไว้สักนิดก่อนเนาะเดี๋ยวกินแล้วแล้วป้าเม้าสิพาไป เพื่อนปาลี ตอนนี้ก็พามาเบิ่งมาชม มาเฮือนปาลีอีกเนาะพี่น้อง ป้าเม้าสั่งหินสั่งทรายไว้แล้วก็สั่งปูน ปาลีว่าเพิ่นมาลงไว้เหียบห้อยแล้วว่าสั่ง ป้าฝนตกก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยผู้ส่งหินส่งทราย ได้ใจขนาดยังวะ ฝนตกสะสะก็มา หินหนึ่งโหลด ทรายหนึ่งโหลดเนาะมาครบแล้ว หินนี่ป้าเม้าประเมินราคาบ่ถือมันขึ้นราคา <laughs> โหลดหนึ่ง2,500ราคาหินราคาทรายสอง ราคาทรายนี่1,200สำหรับปูนกะสั่งน้ำยาเขียวเนาะมาเหียบห้อย ป้าเม้ากะสั่งปูนเขียวมันราคามันสิได้ลดผ่อนต่ออันลงแน่เนาะ ปกติ เพิ่นก็ใส่ปูนแดงมันแห้งไวว่าซั่น อันนี้ปูนเขียวก็สิแห้งช้าแน่กะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องมันสิได้ ประหยัดประหยัด สำหรับพื้นนี่ปาลี่เอ้ย เอื้อยอัมพรคนเดียวได เอื้อยอัมพรคนเดียวปาลี่เคลียร์อัน กระสอบเข่าออก เอื้อยอัมพรเพิ่นสิเป็นเจ้าภาพเทให้ สำหรับพื้นเฮือนปาลีเนาะ เป็นเจ้าภาพนี่แม่นเอื้อยอัมพรเฮา แปลว่าครบเลยเด้อเด้อ ปูน แล้วก็หินทรายเนาะ แล้วก็เหล็กไวเมดเนาะที่เอามา เทพื้นนี่ ปาลีว่าสิเป็นกรรมกรเอง <laughs> กับลูกชายกับน้องสาวอ่ะสั่น สิให้น้องเคยเป็นสางเพิ่นว่า ป้าลีก็แต่เช้าๆ หามสอบข้าวออกกับลูกชาย แล้วกะจักผู้ใดเด้สิมาเป็นประธานอันสาบเนาะ พื้นนี่เอื้อยอำพรหับไปแล้ว กะป้าลีคันแม่นเป็นไปได้นะ เจ้ากะพื้นแล้วนี่ก็อยากสาบพี้แหละเนาะ ตามหลักมันกะเนาะ
คันน้องว่าแท้น่ะ สาบก่อนมันจั่งบ่เปื้อน
มันบ่แม่น คันสิตี คันสิปูกะโลน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดพื้นก่อน
พื้นก่อน
แม่น เฮือนเขาขัดมันอันนั้นน่ะ ลาวเว้าแนวนั้นน่ะ แบบว่าสาบนำหลังนี่ เวลาปูนมันตกลงมาพื้นแล้ว เฮาส่วนขึ้นไปสาบต่อได้
แม่น
มันสะอาด คันสาบก่อนนี่ มันตกขี้ดินแล้วมันเปื้อน
เอาบ่ได้เนาะ
เอาบ่ได้ ถิ่มเลย อันนี้ช่างเขาเจ้าแนะนำมา ป้าเม้าก็จำไว้เนาะ คันเฮือนขัดมันล่ะ เขาเจ้าบ่อันนั้นน่ะ แม่นอันนั้นน่ะ คันเฮือนขัดมันนี่ต้องสาบซะก่อน จั่งเทพื้น พื้นสิได้งาม
แม่นแล้วเนาะ
อันนี้มันเป็นเฮือนใหญ่ เฮาก็อนาคตก็มันก็ต้องติดกะโลเนาะ มันจั่งสิเป็นตาอยู่เฮือนน่ะนะ เอาตามหลักมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ขอขอบพระคุณเบิ่งทางเอื้อยอำพร เอาเฮ้ย มาขอบคุณเอื้อยดูเฮ้ย มาทางปูนพี้ก็ได้ แจ้งอยู่บ่ แม่น แจ้งอยู่ เออ ขอบคุณทางเอื้อยอำพร
ขอบคุณเอื้อยอำพรหลายๆ เด้อ สิสนับสนุนมาเฮ็ดเฮือนซอยน้องซอยนุ่งแหน่เนาะ
เทพื้นให้น้อง
แม่น เทพื้นให้น้อง พอได้อยู่ได้เซาแหละ หมู่ลูกหลานเอ้ยน้องมากบ่มีหม่องนั่ง เอ้ยเอ้ย มันขี้ดินนั่นแหละ
<laughs>
มันขี้ดิน ขอขอบคุณเอื้อยหลายๆ ซอยน้องก็ได้ ให้เอื้อยให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อเด้อ เอื้อยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น หลั่งมาเทมาเงินคำกะให้อยู่ดีมีแฮง หายโรคหายภัยเด้อเอื้อยเด้อ อยู่ดีมีแฮง ให้มั่นให้ยืน มั่นยืนเด้อ
สาธุเนาะ
เว้าแหละ
<laughs> ดีหลายแหละเนาะ ป้าลี ถ้าตั้งแต่เบิ่งเนาะ ถ้าตั้งแต่เบิ่งผลงานบัดนี้ ป้าลีเพิ่นว่าพอฝนตกแฮง ป้าลีหากะหยุดเนาะ
แม่น
ฝนหากะหยุดได้
และให้น้าอยู่เต็มเห็นว่า
โอ้ย ฝนเป็นเถินเถิน บุ้ย ว่าสมฮ้อนนี่เลย
ตกงามนั่นแหละ
บัดนี้ป้าเม้ากะ พื้นนี่แล้วเนาะ
แม่น
พื้นโตเฮือนใหญ่นี่นะแปลว่าเอื้อยอำพรเพิ่นหับไปแล้ว
แม่น
เป็นประธานสิเทให้ไปแล้ว ยังที่บ่มีนี่ก็คือสาบเนาะ
แม่น
สาบนี่ จำเป็นบ่ บ่จำเป็นบ่ ก็พิจารณานำกันเนาะ
แม่น
อันท่านผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นกะให้พิจารณานำกัน กับโตนี้พี่น้อง ป้าเม้าสิให้เบิ่งอีก เฮือนป้าลีอันชั้นเทิงน่ะมันบ่มีหน้าต่าง นี่เฮือนชั้นเทิงของป้าลีนี่บ่มีหน้าต่าง นี่เนาะ โตจำเป็นที่สิต้องใช้ เพิ่นเอาอันใบตอง เอาสานผ้าตามมะกอกปิดไว้ แล้วก็สิมีอยู่ข้างทิศตะเวนออกนี่สองป่องเนาะ สองป่องก็สิเป็น มันเป็นจีบคู่บานคู่เด้อ ทางหน้านี่ก็สองป่อง สองป่องก็เป็นสี่แล้วเนาะพี่น้อง อยู่ทางทิศตะเวนตกนี่ก็สองป่อง สองป่องคู่ อ่ะ ไปเบิ่งรอบๆ เลยเนาะ อยู่ทางทิศเหนือนี่ป่องหนึ่ง ทั้งเบิดนี่เป็นสอง สี่ หก เป็นเจ็ดป่องพี่น้อง เจ็ดป่องกะ คันแม่นเป็นบานจิมันกะ สองเจ็ด 14 เพราะว่ามันป่องคู่ มันบ่แม่นสามเนาะ 14 จีบ 14 บานเนาะ อันนี้ป้าเม้าโชว์ในคลิปให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งให้ชม แต่เรื่องสาบนี่กะจำเป็นบ่กะเบิ่งนำกัน เรื่องบานประตูจำเป็นบ่กะเบิ่งนำกันอีกเนาะ อันนี้โชว์ในคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม หรือว่าท่านผู้ใหญ่ ให้เบิ่งให้ชมนำกันเนาะ สำหรับพื้นนี่เอื้อยอำพรเพิ่นเป็นประธานไปแล้วเนาะ เป็นประธานเทให้แล้ว ป้าเม้าก็ดีอกดีใจหลาย ก็ขอขอบพระคุณทางเอื้อยอำพร ขอให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ที่ให้น้องเป็นสะพานบุญ แล้วก็ให้ป้าลี ช่วยเหลือป้าลีสิ ให้มีพื้นอันสมบูรณ์เนาะ ให้นั่งได้ไป นั่งได้นอนได้ ก็ดีอกดีใจหลาย ขออวยชัยให้พร ท่านผู้ใหญ่ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ พิเศษก็คือเอื้อยอำพรเนาะ เป็นประธานในเคสที่ว่าเทพื้นนี่ ให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ คลิปนี้ป้าเม้าก็สิขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะ ยาวๆ แหละเบิ่งแต่เฮือนป้าเม้าฝนตกผู้มา ยันฮอดป้าลี ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อ สำบายดี สำบายดี โผนป้าลี บุก
สบายดี